คุณมีสามีที่น่าผิดหวังเหมือนกันไหม พี่ทีม เราคุยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ใช่หรอว่าวันนี้เราจะออกไปด้วยกันข้างนอกตั้งแต่เช้าอ่ะแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมพี่นอนดึกแบบนี้ตื่นก็สายเห็นไหมตื่นมาช้าขนาดเนี้ย เฮ้ยปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมจะตื่น รู้ก็รู้อยู่ว่าถ้าไปสายแดดมันก็แรงอ่ะ
หรือว่าเราจะไม่ไปไม่ตอง เพราะไปเนี่ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรสนุกสนุกเลยอ่ะ
เร็วๆเขาเหอะ
เอาละตอง
ก็ตองบอกพี่ว่าให้มันเร็วๆเขาหน่อยไง
โอ้ยตอง พี่ปวดท้องว่ะพี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ย ทำไมพี่จะต้องเข้าห้องน้ำก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเลยเนี่ยท่อรั่วหรือไง
แล้วตองจะบ่นทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ช้ากว่าเดิมจะเอาไง ตอง ออกตอนนี้รถอย่างติดเลยอ่ะโคตรน่าเบื่อ
พี่จะบ่นทำไมล่ะ ก็พี่เป็นคนตื่นสายเองไม่ใช่เหรอถ้าพี่ตื่นเร็วกว่านี้ป่านนี้ถึงไปแล้วแหละ
ตองนี่บ่นพี่ได้ทุกเรื่องเลยนะ ตองนี่ดื้อมากอ่ะ ตอง พี่เอาลูกลงรถเข็นแล้วนะ
เอ้า อะไรเนี่ยพี่นี่ตองฝากพี่อุ้มยังไม่ถึง2 นาทีเลยเอาลงรถเข็นอีกแล้วเหรอ
ก็ถ้าพี่อุ้มลูกเนี่ยพี่จะเล่นโทรศัพท์ได้ไงอ่ะถ้ามีงานติดต่อมาพี่จะทำไง
แต่นี่มันวันหยุดพักผ่อนของครอบครัวนะ พี่ควรจะให้เวลาครอบครัวใส่ใจลูกใส่ใจครอบครัวบ้างสิ ทำแบบนี้ลูกแทบจะจำหน้าพี่ไม่ได้แล้วนะ
ลูกยังเด็กนะตอง ทำอะไรไปลูกก็ไม่รู้เรื่องหรอก โอ้ ตอง ที่นี่มันมีอะไรอ่ะเก่าก็เก่ามันน่าเบื่อ
อ้าว พี่ไม่ชอบเหรอ
ตองก็ดูดิมีแต่ต้นไม้แต่แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เห็นสนุกเลย
ก็ถ้าพี่ไม่ชอบพี่อยากจะไปที่ที่มันสวยๆที่ที่พี่ชอบเนี่ยทำไมพี่ไม่ช่วยตองหาบ้างล่ะ ตองก็ไม่รู้ว่าตองก็ไม่เคยมาเหมือนกันตองก็หาตองก็ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือไม่สวย
โอ้ยเอาเหอะไปรีบเดินเถอะพี่จะได้รีบกลับไปนอนอ่ะ
พี่ถ่ายรูปไปตองก่อนสิตองอยากถ่ายรูปอะ
ตองไม่ต้องถ่ายแล้วจะถ่ายอะไรมันมีแค่ทะเลสาบเนี่ยไปเถอะ
เฮ้ย พี่ทีม พี่เห็นฝั่งนู้นไหม โหมีปลาสวยๆเต็มเลยนะตองว่าเราพาลูกไปดูปลาดีกว่าลูกน่าจะชอบไป
ไม่เอาอ่ะถ้าตองอยากไปดูตองไปเลยเดี๋ยวพี่ไปรอที่รถ ไปแล้ว ตองนี่คือไส้กรอก อาหารกลางวันที่ตองเตรียมมาเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ตองดูมาแล้วอ่ะตองเห็นว่าแถวเนี้ยมันไม่ค่อยมีร้านอะไรเลย แล้วอีกอย่างร้านส่วนใหญ่มันก็ปิดหมดอ่ะ ตองก็เลยตั้งใจซื้อมาให้พี่ อร่อยนะคะ ตองว่าพี่ต้องชอบแน่ ลองกินสิ
ตองทำไมมันแข็งแบบเนี้ย ครั้งหน้าซื้ออะไรมาเนี่ยซื้อที่มันเคี้ยวง่ายๆมาหน่อยสิ พอเลย
โทรหาแม่ดีกว่า แม่คะ พอดีวันนี้ต้องออกมาเที่ยวอะค่ะ นี่สวยไหมคะแม่ ตองว่าที่เนี่ยสวยมากนะ เดี๋ยวไว้ตองจะพาแม่มาเที่ยวนะ
ไปกับหลานแค่สองคนเหรอลูก
อ๋อ พี่ทีมก็มาด้วยค่ะ พี่ทีม สวัสดีแม่เขาหน่อยสิ
สวัสดีอะไรอะตองรีบไปได้แล้ว
อ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะแม่ เดี๋ยวตองพาลูกไปเดินเล่นก่อน
พี่ไม่เข้าใจเลยนะ ว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยต้องถ่ายรูปลงโซเชียลตลอดเลย ตองเมื่อไหร่จะกลับอ่ะนี่มันร้อนแล้วมันก็น่าเบื่อมากนะเราออกมาเนี่ยจะ3 ชั่วโมงอยู่แล้วเรารีบกลับกันได้แล้ว
หุบปากของพี่สักทีได้ไหม คำก็เบื่อสองคำก็เบื่อ
ตอง อย่ามาโวยวายพี่แบบนี้นะ
ใช่ ตองจะโวยวายกับพี่บ้างแหละ พี่ออกมากับตองเนี่ยพี่ไม่เคยสนุกกับการออกมาข้างนอกกับตองเลยสักครั้งนะพี่ทำให้มันเสียบรรยากาศเสียอารมณ์ไปหมดเลยอะ ต่อไปเนี้ยถ้าพี่ไม่อยากมาพี่ไม่ต้องออกมาแล้วนะ พี่เป็นแบบนี้มาตลอดเลยพี่จะไม่ให้ตองโวยวายได้ไง
ตองพูดดีๆหน่อยได้ไหม
พูดดีๆเหรอ ตั้งแต่นาทีแรกที่พี่ออกมากับตองเนี่ยเอาแต่ทำหน้าบึ้งไม่ยิ้มแย้มเลยสักครั้งพี่จะให้ตองรู้สึกยังไงและที่ตองออกมากับพี่เนี่ย ตองอยากจะให้เราได้ออกมาใช้ชีวิตด้วยกันบ้างแบบพ่อแม่ลูกพี่รู้จักไหมวันของครอบครัวฮะ ที่ผ่านมาไม่ว่าตองจะเหนื่อยแค่ไหนอะตองก็ยิ้มให้พี่ตลอดนะแต่ลองคิดกลับกันดูบ้างสิพี่อะพี่ไม่เคยทำแบบนั้นกับตองเลยเวลาพี่อยู่กับตองก็เอาแต่ทำหน้าบึ้ง ทำเหมือนพี่ไม่มีความสุขเลยเวลาที่อยู่กับตองอะทำไม พี่ทุกข์มากเลยใช่ไหม ได้งั้นต่อไปเนี้ยตองจะเป็นแบบที่พี่อยากจะให้ตองเป็น ไม่ว่าพี่จะมาพูดอะไรกับตองตองจะพูดแบบนั้นกับพี่กลับบ้างตองจะไม่ยอมพี่อีกต่อไปแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาตองเหนื่อยมากแล้ว
โอเคตองพี่ขอโทษพี่ผิดเองโอเคไหม
ขอโทษผิดเหรอ พี่ผิดด้วยเหรอพี่ไม่ได้ผิดอยู่แล้วนี่พี่มันถูกที่สุดในโลกอยู่แล้ว ทุกคนคะ ตองตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหมคะที่ตองพูดตรงๆแบบเนี้ย เอาลูกกลับมาด้วยนะ
ตองเดี๋ยวก่อนสิ
วันหนึ่งผู้หญิงจะเลิกเรียกร้องความรักจากคนที่ไม่เคยให้ แล้วเลือกอยู่กับความสงบที่ไม่มีเขาแทน